สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ ก็ เอามาให้ชมมาให้ศึกษากันนะครับ เป็นแนวทางในการสะสมนะครับ ในการเช่าหา นะครับวันนี้ก็เอานี่ก่อน นะครับ พระพุทธชินราช นะครับ อินโดจีน2485นะครับ หรือปีคริสต์ศักราชก็1942นะครับนี่ นะครับ เนื้อดินนะครับ2485นะครับ ปลุกเสกนะครับอินโดจีนนะครับ วัดสุทัศน์ นะครับ เนี่ยนะครับ